สวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นการพยากรณ์อากาศ ประจำวันอังคารที่ สิบสอง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในช่วงบ่ายค่ะ พยากรณ์อากาศประจำวันนี้ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบสองนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างยังคงมีฝนฟ้าคะนองเป็นร้อยละหกสิบของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ลมเป็นทิศลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อไปเป็นการพยากรณ์อากาศใน เจ็ด วันข้างหน้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ทิศลมเป็นทิศลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงนี้ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน